สวัสดีครับพี่น้องนะครับพ่อครับช่องเนติ Channel คือเก่านะครับพี่น้องวันนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ วัตถุดิบ เดี๋ยวเห็นป่ะครับพี่น้องครับ ครับผม ปลาหมึกนะครับกับกุ้งลวกนะครับหมึกลวกกุ้งลวกนะครับ มื้อนี้นะครับมาตำมั่วสู่พี่สู่น้องกินนะครับ ผมเป็นสูตรของเนติ Channel เองนะครับ พี่น้องครับ มีหยังก็ใส่อันนั้นแหละครับ ผม บักแตงหน่อยเนาะพี่น้องเนาะครับเอาลองมาตำลองเบิ่งเนาะครับ อ่าสูตรเนตินะครับ ผม ใส่เอาพริกลงไปเลยครับ พี่น้องครับหรือลงไปเลยครับไม่ต้องเด็ดขวัญครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสียงดัง โป๊กโป๊กโป๊ก เตียงหักซะเนาะนะครับไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำนะครับ อืม นี่ อ๋อเด่นเข้าตาซะ ตำบ่ต้องแหลกคักดอกพี่น้องตำมาลงโค้งเค้งครับ นี่ตำมาลงโค้งเค้ง ตำมั่ว ตำอุ้ยปุ้ย ตำสมปีอะพี่น้องครับ เห็นบ่เนาะครับพี่น้อง ถ่ายทำผู้เดียวเนาะพี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่ง เอาเพชรๆเลยมื้อนี้ ผมบ่ใส่กระเทียมนะครับ พี่น้องครับ ตำบักแตงสิบ่ใส่ผมสิบ่ใส่กระเทียมครับสูตรผม สูตรของเนติสิบ่ใส่กระเทียมนะครับ ผงนัวครับบ่ได้ใส่ไว้ก่อนเนาะกันมันกระเด็นพี่น้อง นี่ ใส่จักซองหนึ่งเลยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ครับผงนัวแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าครับพี่น้อง ท่านได้เปิดอยู่ ปลาร้าเปิดไม่แล้วครับนี่ ใส่ลงไป น้ำปลาร้า ตวงนะพี่น้องไ่เห็นหรอกนะครับตวงจักหน้อยนะครับหนึ่งช้อน สองช้อนก็ตามปริมาณนะครับ สามช้อน เข้าไปเลยครับสี่ช้อนนะครับ เอามันเข้มๆเลย นะครับ น้ำตาลตัดจักหน้อยนะพี่น้องผมใส่น้ำตาลใส่ตัดจักหน้อยกันครับ นะครับแล้วก็มะเขือเทศ ซอยลงไปพี่น้อง ใส่หลาย แซ่บหลายไม่ต้องแพงเครื่องนะครับผม ใส่เลย ฝาก บักนาวก็ใส่เข้าไปครับ พี่น้องครับ บีบจักหน่อย นะครับ เราต้องการเอากินนะครับใส่สัก เป็นสีสันนะพี่น้อง นะครับ บักนาวน้อยๆอยู่ครับแต่ว่าน้ำดีครับน้ำไหล ถิ่มลงไปเลยครับ บ่ต้องย่านขมเปียกพี่น้อง เข้าไปเลย ครับ ย่ำเลย ตัดจวดจวดรดใส่ขลูคีรีแล้วพี่น้อง ครับ บ่ต้องเฮ็ดตอน งามนะพี่น้องตอนขลูคีรีแล้วครับ คงลงเคงเลงสูตรเนี่ยติ ครับสับลงไป ว่าเลย โอ้ยหอม เริ่มพี่น้อง ใส่เข้าไปบักขามเปียก บักขามมันจะเพิ่มความเปรี้ยวหวานนะครับ ความนัวเข้าไปอีก ซีมก่อนพี่น้อง จับจับ แตงใส่อีกพี่น้อง เอาบักแตงใส่อีก บักแตงอยากหน่อยอยู่เติมเข้าไป เฮา อยากกินจังไดเฮาก็ใส่จังซั่นนะครับเฮาเฮ็ดเอง เฮ็ดเองมันจังได้กินสะใจเนาะพี่น้องนะครับสิน้อยสิหลายเฮาก็ จังค่อยนั่น จับ น้ำปลาบ่จับบ่ได้ใส่พี่น้องหยอดน้ำปลาหน่อยหนึง ครับ น้ำตาลผมเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งครับ โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปั่นโคกปรึ๊บปั่นสาก กรึบ ครับ เตรียมไว้แล้วโอ้ยแมงวันมาแล้วพี่น้อง ฝูงบิน ตามไว้แล้วครับ เทลงครับพี่น้อง เทหาดเลยครับ จวดจ้าด โอ้ย พวน ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ นะครับผมตำแตง นะครับตำแตงมั่วอุ้ยปุ้ยอะพี่น้องใส่หมดทุกอย่างเลยครับสีสันเป็นได้กินมั้งครับพี่น้องครับ